ทริปปีใหม่ สาม วัน สอง คืนจากปทุมธานี มุ่งสู่เชียงคานค่ะ ก่อนถึงเชียงคานนะคะ แวะกินขนมจีนที่หล่มเก่ากันค่ะ วันนี้มากินขนมจีนที่ร้านกอไผ่ค่ะ ที่นี่จะเรียกว่าขนมเส้นนะคะ ก็จะมีน้ำประมาณ สี่ อย่าง มาให้เลือกกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ส่วนตัวเราชอบกินน้ำพริกมากเลยค่ะ มันจะออกหวานๆ ทั้งน้ำปลาร้าน้ำยากะทิ แล้วแต่สูตรแล้วแต่ร้านเลยค่ะ แต่ที่เหมือนกันก็คือขนมจีนเนี่ยเป็นขนมจีนเส้นสดบีบสดๆเลยค่ะ ขนมจีนเส้นสดจะเหนียวจะนุ่ม กินแล้วลื่นคอมากเลยค่ะ กินกับผักลวก ลวกก็เอกลักษณ์นะคะ จะมีผักก้านจอง ผักกะหล่ำก็ผักบุ้งค่ะ เส้นเหนียวหนุบเลย ผ่านมาต้องแวะกินนะคะ มีหลากหลายร้านให้เลือกกินเลยนะคะ ส่วนตัวขอแนะนำร้านนี้ค่ะ ร้านกอไผ่ รสชาติดี แถมถูกด้วย ที่สำคัญบรรยากาศดีมากเลยค่ะ คุณนายแม่ก็กินเกลี้ยงไปเลยสิคะ ขนมจีนถ้ากินไม่หมดนะคะ เอากลับบ้านเขาแถมน้ำแถมผักให้ด้วย ดีมากเลย อิ่มแล้วเดินทางต่อ เก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะ เดินทางกันต่อ มุ่งสู่ด่านซ้าย จุดพักชมวิว มีมุมให้ถ่ายรูปด้วย เก็บภาพบรรยากาศกันสักหน่อย คุณแม่ดูล่าเริงมากเลยค่ะ เดินทางกันต่อดีกว่าค่ะ มุ่งสู่เชียงคาน ทริป สาม วัน สอง คืนจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามต่อ อี พี สอง นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ อี พี สอง มาแล้วค่ะ ถึงเชียงคานแล้ว เข้าไปเช็คอินที่พักของเราก่อนนะคะ วันนี้เราพักที่นี่ค่ะ ติดริมแม่น้ำโขงเลย บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ เก็บข้าวเก็บของเสร็จไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินที่เชียงคานกันค่ะ เราไปวันที่ สามสิบ มกราคมวันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ถนนคนเดินที่นี่นะคะ ยาวมาก เริ่มตั้งแต่ซอย ห้า ไปถึงซอย สิบหก เลยค่ะ แต่ก็เพลินๆดีนะคะ ที่นี่นะคะมีทั้งของกิน เสื้อผ้า ของที่ระลึก แล้วก็มีการแสดงวัฒนธรรม ส่วนเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆ ก็คือบ้านเรือนเขาค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติ เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้าน ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นค่ะ ที่สำคัญอาหารที่นี่ถูกมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ซื้อของไปเยอะมากค่ะ แต่ที่ซื้อมาไม่ได้กินนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปกินร้านชื่อดังของเชียงคานค่ะ ก็คือตำดีมีหม้อ ร้านนี้เด็ดจริง ต่อ อี พี ถัดไปนะคะ พามากินของดีเชียงคานค่ะ กับร้านตำดีมีหม้อ เป็นร้านอีสานบ้านเฮาค่ะ มีเมนูให้เลือกเยอะมาก วันนี้ก็เลยจัดส้มตำปลาร้าแซลมอน กับจิ้มจุ่มเนื้อหมูมาค่ะ ประทับใจกับน้ำปลาร้าที่นี่มากค่ะ นัวสุดๆ แล้วก็น้ำจิ้มจิ้มจุ่มค่ะเด็ด คลิปเนี้ยมากินครั้งแรกนะคะ แต่อีกวันหนึ่งก็มาซ้ำอีก ถ้าไม่อร่อยจริงอะไม่กลับมาซ้ำค่ะ สำหรับคนที่ชอบทานปลาร้านะคะ รสชาติถึงใจแน่นอนค่ะ คุณนายแม่บอกเลยว่าชอบมาก ซื้อน้ำปลาร้ากลับไปสามขวดค่ะ ที่นี่ก็คือมีแยกขายด้วย ส่วนจิ้มจุ่มที่นี่ก็ถือว่าเด็ดค่ะ ของสดอร่อย ที่สำคัญคือน้ำจิ้มก็ดีค่ะ ติดใจส้มตำสั่งมาอีก ปลาร้ากุ้งสดค่ะ ถ้ามาที่เชียงคานนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับไปที่พักค่ะ ส่วนพรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวที่เชียง ก๋วยเตี๋ยวเรือเมืองคานอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำค่ะ ใครมาเที่ยวเชียงคานนะคะ ให้แวะร้านก๋วยเตี๋ยวนี้อร่อยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกค่ะ น้ำซุปเข้มข้นหอมอร่อยค่ะ สั่งพิเศษจะได้ชามใหญ่แบบนี้ ชามก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ ส่วนธรรมดาเป็นชามแบบนี้ค่ะ เส้นเล็กเหนียวนุ่มมาก กินกับแคบหมูก็คือดีค่ะนี่ค่ะ คนแนะนำก็กินไปเลยสิคะสองชาม โอนเงินค่าก๋วยเตี๋ยวมาด้วย ทวงกันแบบนี้เลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ เส้นบะหมี่หยกแห้งเนี่ย ดีค่ะ ดีจริงๆ ไปคราวหน้าสั่งเพิ่มแน่นอนค่ะ กับร้านเฮียปอก๋วยเตี๋ยวเรือ แวะซื้อของฝากก่อนกลับบ้านมะพร้าวแก้วที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ มาที่นี่ก็ขอแนะนำนะคะ เสร็จจากตรงนี้ไปร้านคาเฟ่สวยๆที่บ้านติดดิน อี พี ต่อไปเลยค่ะ สวัสดี เราชื่อพาพัง อายุสี่เดือน แม่เราอะชอบอาบน้ำให้ เราไม่ชอบก็เลย เนี่ยเทปะ แต่ที่ที่เราชอบที่สุดก็คือบ่อปลาของแม่เราเนี่ยแหละ เวลามาเล่นน่ะ เราก็ไม่ได้เล่นคนเดียวนะ เนี่ย ตัวสีน้ำตาลข้างๆเนี่ย พี่เรา สวัสดี เราชื่อพี่ภาระ เราไม่ค่อยซนเหมือนน้องหรอก พี่พาทำเหรอ แต่เราอะชอบขี้บ่นขี้ฟ้อง อยากให้เราอยู่กับน้องสองคนนะ ไม่งั้นบ้านเละ ก็มันเหงาอ่ะชอบปล่อยให้เราอยู่กับน้องสองคน ถ้าไม่อยากให้เราเหงา มาเล่นกับเรานะ เราจะทำตัวน่ารัก จะไม่ดื้อไม่ซน รอดูแล้วกันนะ อี พี หก ที่บ้านติดดินค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ มีลานเบียร์ดนตรีสด แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก นอกจากจะเป็นร้านอาหารนะคะ ยังมีที่พักติดริมน้ำโขงแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก เห็นทั้งภูเขาแล้วก็น้ำ อยู่ที่นี่ สองชั่วโมง ยังถ่ายรูปไม่หมดเลยค่ะ ที่นี่การสั่งอาหารนะคะ ก็เป็นการบริการตัวเอง มีทั้งอาหารคาว ขนมกาแฟ เรียกว่าครบค่ะแถมบรรยากาศก็ดีด้วยนะคะ ใครมาที่เชียงคานนะคะ อยากหาร้านคาเฟ่สวยๆ ก็ขอแนะนำบ้านติดดินค่ะ ได้รูปกลับบ้านอย่างแน่นอน ได้เวลากลับบ้านแล้ว ต่อกัน อี พี ถัดไปค่ะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ทริป สาม วัน สอง คืนที่เชียงคาน ครบจบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งมาเที่ยวมาทำบุญ มาทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็มาเยี่ยมญาติพี่น้องค่ะ ก่อนกลับก็แวะถ่ายรูปสวยๆ ที่จังหวัดเลยนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้เที่ยวเยอะเลยค่ะ ยิ่งมาตอนหน้าหนาวนะคะ อากาศดีหนาวถึงหนาวมากเลยค่ะ ใครกำลังมองหาที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ขอแนะนำจังหวัดเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งแล้วกันนะคะ แวะถ่ายรูปในปั๊มยังสวยค่ะ ถ่ายจนได้เรื่องเท้าแพลงกลับบ้านเลยค่ะ ยังไงปีนี้ก็ขอขอบคุณการติดตาม สวัสดีปีใหม่นะคะ